นี่นะฮะโดนอีกแล้วนะครับนี่ หมายนี้ตัวที่สองแล้วนะครับนี่ตัวนี้ตัวเล็กกว่าตัวแรกหน่อย โดนมุมเดิมเลยนะครับ ที่เก่า จริงๆมุมนู้นนะมันไล่กัดลูกปลานะ แต่ตีไปแล้วมันติดสวะอ๋อนั่นนะตรง มุม ที่มันเป็นเวิ้งอยู่ตรงนั้นนะ มีปลานะครับนี่โดนอีกแล้ว โดนตรงนี้เลยนะครับเมื่อกี้นี่ รอกทศกัณฐ์ ของน้าตั้มเด็กตกปลานะครับ งัดมาแล้วโอเค กระดี่ซุปตาร์นะครับนี่ โอ้หลุดหรือเปล่าวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งหลุด โอเค บ๊ายบาย อันนี้ตัวที่หกแล้วนะครับ ตัวนี้ได้ตรงใต้สะพานนะครับ กินนั่งตีตรงนี้นะนั่งตี เอียงเข้าไปตีครับโอ้โห กัดอย่างแรงเลยตัวนี้นึกว่าตัวใหญ่โอ้ตัวเล็ก เล็กกว่าตัวนั้น นี่ตัวที่หกแล้วนะครับผม เดี๋ยว gripper กัน gripper นี่ก่อนนะครับ นี่นะฮะ นี่นะฮะ gripper เห็นไหมนี่นะฮะกบยางแก้คันนะครับผม นี่เต็มปากเต็มคำเลย รอก ทศกัณฐ์ของเด็กตกปลานะตั้มนะครับ แล้วก็คันอิเลต้าเหมือนเดิมเหยื่อกบยางแก้คัน นี่นะตัวที่หกแล้ว ภาพหมายก็เหมือนเดิม ข้างทางรถไฟ นี่โดยรอบ หมายนี้ได้หลายตัวแล้วนะครับนี่ เป็นคลองนะครับตอนนี้มันเชื่อมติดคลองอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ปลาก็วิ่งเข้ามาบางทีก็วิ่งออกไป นี่นะฮะ ก็มีคนมาตกอยู่นะครับหว่านแห วางตะข่าย แต่เราก็ ยังพอได้อยู่ นี่นะครับ แต้มที่หกแล้ว กบยางแก้คันสุดยอดมากๆครับผม บ๊ายบายจุ๊บๆ